สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีสิงห์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายคลิปพิเศษนะคะ ในหัวข้อเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะคะ อยากจะบอกอะไรถึงคุณรวมถึงวิธีการไหว้นะคะ ว่าควรไหว้ยังไงให้ชีวิตราบรื่นนะคะ ในตอนท้ายคลิปนะคะ ว่ายังไงให้เรามีโชคมีลาภนะคะ บางคนอาจจะขอพรในเรื่องของการเงินการงานก็ได้ หรืออาจจะขอความรักก็ได้ หรือจะเป็นสุขภาพก็ได้นะคะ อ่าต้องบอกก่อนว่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่เจาะจงดวงของใครนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์สองงานด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือตอนนี้ นะคะนี่น่านอกจากจะดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ แล้วก็อัดคลิปเนี่ยทำคลิปคอนเทนต์แล้วเนี่ยยังมีสองโปรเจกต์เนี่ยฝากเอาไว้นะคะ โปรเจกต์แรกก็คือเป็นหนังสือ Audio Book ก็คือเป็นหนังสือที่มีเสียงพูดนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือเล่มละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีหลายตำรานะคะ ให้เข้าไปเลือกอ่านได้นะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งจองได้ แล้วก็มีในเรื่องของการเอ่อเป็นแบบ pre-order ด้วยนะ ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีหนังสืออีกตัวหนึ่งที่จะออกมาเร็วๆนี้คือ แปด เคล็ดลับขายอสังหาริมทรัพย์ที่ดินยังไงนะคะ ให้แบบง่ายๆนะคะ ด้วยการไหว้เจ้าที่มีเคล็ดลับบอกอยู่ในตำรานั้นนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งจองล่วงหน้า pre-order ได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายตำรานะคะ ที่นีน่าเขียนเอาไว้เขียนขึ้นมานะคะ จากประสบการณ์ในการดูดวงบันทึกหลังไพ่นะคะ แล้วก็คติธรรมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็โปรเจกต์ที่สองก็คือเป็นงานเอ่อด้วยความที่นีน่านะคะจบนิติศาสตร์มานะคะ ก็มีทีมงานนะคะที่มากด้วยประสบการณ์นะคะ ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาให้กับคดีปกครองนะคะ ให้กับ ชาวบ้านหรือใครที่กำลังมีปัญหานะคะ ในเรื่องของคดีก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้ โดยแอดนีน่ารอนะคะเข้ามานะคะ แล้วก็สำหรับนักเรียนนักศึกษาท่านใดที่กำลังเตรียมตัวจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็สามารถที่จะแบบสนใจติวเตอร์นะคะ เข้าคณะนิติศาสตร์ก็สามารถทักเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ มีทีมงานรอคุณอยู่นะคะ โอเค ประชาสัมพันธ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ประชาสัมพันธ์นะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์นะ ขออนุญาตดูเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน นี่น่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ ราศีสิงห์นะคะ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณพลังงานของท่านตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ The World นะคะ สิบถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ถ้วยพลังงานดีไหม พลังงานดีแต่มีความเหนื่อย ความเบื่อหน่าย ความเซ็งกับพลังงาน คือนีน่ามองว่าเจ้าที่ท่านดีมาก ท่านเป็นพลังที่มีบุญบารมี มีญาณบารมีที่สูงมากๆ เป็นพลัง เอ่อ เขาเรียกว่า ญาณบารมีแก่กล้า นะคะ แล้วก็ท่านอะชอบคนในบ้าน คนในครอบครัวนี้มากๆ น่ารักทุกคน แต่ทำไมมีความเบื่อหน่ายเซ็งๆกับอะไรบางอย่างในตอนเนี้ย เหมือนมีเรื่องมารบกวนจิตใจท่านตลอดเวลา ทำให้ท่านดูแบบ หนักใจกุ้มใจกับปัญหาตอนเนี้ย หนักอกหนักใจมากนะคะ ถ้าอยากจะหนีนะ หนีรู้สึกว่าเหนื่อยมาก อยากจะหนีก็หนีไม่ได้ มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างมารบกวนท่านอะ คือน่ามองว่าน่าจะเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นพลังงานลี้ลับที่ มันพยายาม เข้ามากระทบท่านอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เออ ท่านบอกว่ามัน มันอยากหนีอ่ะ หนีความวุ่นวายแต่มัน มันหนีไม่ได้ถูกใช่ไหม เออ หนีไม่ได้ฉันก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละอะไรประมาณเนี้ย อยู่เพื่อเขาเรียกว่านะ สู้ อยู่เพื่อเธออะไรประมาณนี้นะคะ สู้เพื่อเธอ เพื่อคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ท่านบอกว่าคนในบ้านหลังนี้น่ารัก น่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีใจเย็น ใจเย็นแล้วก็ เอ่อ มีในเรื่องของความอบอุ่น คำว่าครอบครัวเช่นสามีภรรยา คนรักอะไรประมาณนี้ค่ะ ท่าน ท่านชอบคนที่น่ารักนะคะ ในบ้านหลังนี้ด้วย อืม พลังงานดีมาก ทุกครั้งที่คุณทำบุญให้กับท่านอะ ท่านได้รับบ้างไหม ท่านได้รับบุญกุศลที่คุณส่งให้ทุกๆครั้งนะคะ อยากจะให้คุณทำอะไรให้หรือเปล่า สิ่งแรกเลยนะคะ ท่านอะฝากบอกว่าท่านอะชอบเสียงสวดมนต์ เสียงไหว้พระ บทสวดมนต์ แล้วก็บางทีสิงห์อะจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลห้า หรือว่าสิงห์อาจจะแบบชอบเปิดบทสวดมนต์ไว้ให้กับท่านหรือเปล่านะคะ แล้วก็ เอ่อ พูดถึงคำว่าธูปกับเทียนด้วย มีบางบ้านอาจจะแบบไม่ได้จุด ธูปแต่จุดเทียนอะไรประมาณเนี้ย จุดเทียนแต่ไม่ได้จุดธูปอะไรประมาณนี้ หรือบางบ้านอาจจะเป็นลักษณะเหมือนแบบอยู่คอนโดและไม่สามารถจุดธูปเทียนได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่า แต่ว่าท่านก็ไม่ได้ อะไรนะ ไม่ได้ ไม่ได้ตำหนิว่าไม่จุดอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่แค่บอกว่า เออบางบ้านอาจจะจุดไม่ได้แค่นั้นเองหรือเปล่านะคะ ไม่ได้ขออะไรเยอะมาก ขอเพียงแค่คำว่าการรักษาศีลห้าให้ครบของคนในบ้าน แล้วก็ขอเสียงสวดมนต์ในบ้านแบบนี้ดีแล้ว ท่าน ท่านชอบนะคะ ท่านชอบมากนะคะ ขอดูพลังงานในบ้านซิว่าพลังงานในบ้านที่คุณอาศัยอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อืม พลังงานบ้านที่คุณอาศัยอยู่ในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานดีไหมนะคะ พลังงานในบ้าน คือหน้าหันหน้าเข้าไปในบ้านของคุณนะ หันหน้าเข้าไปในบ้านของคุณ แล้วก็อยู่ซ้ายมือขวามือนะคะ ขอดูหน้าบ้านหลังบ้าน อ่า กลางบ้านเป็นยังไงบ้าง พลังงานตอนนี้คือ ถ้าถามถึงดีมาก จะ จะเหนื่อยตรงอย่างเดียวคือตรงกลางบ้าน บริเวณกลางบ้านที่คุณอยู่อ่ะ จะมีความเหนื่อย ความเหนื่อย แต่ว่า โดยรวมคือดีนะ หน้าบ้านน่ะดี เป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่การงาน หรืออาจจะหมายถึงเป็นพลังงานเกี่ยวกับ ความคิด การขยับขยาย การต่อยอด การต่อยอด การศึกษาหาความรู้ หาข้อมูลเพิ่มเติม การสอดแสวงหา คือการแบบไม่หยุดนิ่ง จะต้องเดินหน้าต่อไป แล้วก็เป็นพลังงานที่ ที่มีสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะในบ้านเยอะๆมากๆ คืออันแรกที่ที่น่าเห็นน่ะ ที่น่าเห็นนะก็คือ บริเวณตรงขวาบ้านของคุณน่ะ ขวาบ้านของคุณนะ เห็นเป็นพลังขององค์พญาครุฑ แล้วก็ ตรงกึ่งกลางของบ้านจะเป็นพลังของ พระนเรศวรมหาราช แล้วก็มีพลังของพระแม่อุมาเทวีอยู่ด้วย ท่านประทับอยู่ที่บ้านหลังของคุณ อืม คือที่เห็นนะ แล้วก็บ้านหลังเนี้ย นอกจากจะนอกจากจะทำงานเก่งนะ ท่านบอกว่ายังเก็บเงินเก่งด้วย เก็บเงินเก่ง อุดมสมบูรณ์ คุณจะเก็บเงินอยู่ในเดือนนี้ ท่านบอกแบบนี้ ขอเพียงแค่คุณขยัน อย่าใจร้อน อย่าวู่วามเวลาทำงาน คุณต้องมีสติ มีความใจเย็น งานของคุณถึงจะประสบความสำเร็จ คุณกำลังรอคอยว่าสิ่งที่คุณลงมือทำ สิ่งที่คุณลงมือปฏิบัติ สิ่งที่คุณ รอมานานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มันจะประสบความสำเร็จสักที จริงๆมันประสบความสำเร็จมาหลายเรื่องแล้วนะ หลายอย่างแล้ว แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่คุณยังต้องจับมันให้แน่น วางไม่ได้ แล้วก็รอเวลา รอเวลาว่านั่นแหละ เมื่อไหร่มันจะ มันถึงจะวางใจได้อะไรประมาณเนี้ย มันมีงานที่คุณทำแล้วมันแบบ คุณวางมันยังไงไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย มันวางมือยังไม่ได้ มันมีอยู่งานชิ้นหนึ่งอะ แต่มีงานอื่นๆที่คุณแบบไว้ใจโอเคปล่อยมันไปได้แล้ว มัน มันเดินตามระบบของมันแล้วอะไรประมาณเนี้ย แต่นี่น่ามองว่าโดยรวมคือดีนะคะ โดยรวมคือดีดีดีมากนะคะ ไม่มีอะไรมาทำอันตรายคนในบ้าน พลังงานค่อนข้างดีมาก ถ้าอยากจะพูดถึงคุณว่ายังไง อันแรกอะ สิงห์เนี่ยจะเป็นธาตุไฟ สิงห์จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้ว มีความเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูง เป็นคนที่ใจถึงไม่ยอมคนอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่สง่างามมากๆ มันมีสิ่งที่คุณรักและก็หวงแหนมาก บางทีคุณรักมากจนคุณไม่กล้าที่จะวางมันลงเลย ถ้าคุณรักอะไรมากจนเกินไป หวงมากจนเกินไป มันก็จะเป็นภัยสำหรับเรา มันจะเหนื่อยสำหรับเรา ปล่อยวางมันบ้าง แล้วก็ คุณซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ในใจเยอะมาก จนไม่มีพื้นที่ว่างๆสำหรับสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่จำเป็นแล้วอ่ะ มันไม่สำคัญในชีวิตอ่ะ วางมันลง ปฏิเสธมันบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณน่ะพูดจาหรือสื่อสารด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจของคุณ จะพูดอะไรจะคิดอะไรคือ เอ่อ เราต้อง เขาเรียกว่านะ ต้องคิดก่อนที่จะพูด ถูกไหม เออ แล้วก็ไม่นินทาคนอื่น ไม่ใส่ร้ายคนอื่น การพูดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่นอ่ะ มันทำให้เราเสียพลังงาน และยังทำให้คุณเสียชื่อเสียงด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะ อย่าลืมว่า หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง จะพูดอะไรคือต้องระวัง ไม่ต้องไปเกาะกลุ่มกับคนที่เขาพูดหรือนินทาคนอื่นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านบอก แล้วก็คุณเป็นคนที่รักน้องหมาน้องแมว อยากให้คุณดูแลตัวเองนะคะ สนุกสนานกับชีวิตของคุณ แล้วก็มีเวลาเพียงพอที่จะดูแลตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ฝากบอกถึงอะไรอีกนะ อืม ฝากบอกถึงเรื่องของงานที่คุณทำอยู่ หรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพอะไรก็ตาม คุณกำลังเริ่มไปได้ด้วยดี มีการเริ่มสตาร์ทนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งในโปรเจกต์นั้นๆ แล้วก็ คือน่ามองว่านอกจากคุณจะมีงานหลักที่ทำอยู่ คุณยังมีงานรองลงมาอีกที่กำลังทำ แล้วมันก็ค่อยๆเติบโต ค่อยๆเติบโตเป็นรูปเป็นร่าง มีการเริ่มความคิดอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณ คุณจะมีไอเดียอยู่ตลอดเวลาเรื่องของการทำธุรกิจ และสิ่งที่สำคัญก็คือความใจเย็น คุณต้องใจเย็นเวลาที่คุณอยู่กลางทะเลหรือกลางแม่น้ำ เวลาที่คุณพายเรือหรือคุณอยู่ตรงกลางกลางน้ำน่ะ คุณจะรู้สึกว่ามันเหมือนมีคลื่นซัดคุณตลอด คุณจะเคว้งไปเคว้งมาตลอด ขอเพียงแค่คุณนิ่งๆ มันจะสงบเอง มันจะสงบ แล้วมันมีงานบางชิ้นบางอย่างที่คุณน่ะ อยากจะทำ และคุณทำมันเสร็จแล้ว คุณแค่รอเวลารอโอกาสดีๆ ที่ จะปล่อย สิ่งนั้นออกไปสู่สายตา ให้กับ ชาวโลก <laughs> อะไรประมาณนี้ คือ คือน่าจะใช้คำพูดยังไง คือเหมือนแบบคุณมีโปรเจกต์บางอย่างที่คุณรออยู่ตอนเนี้ย รอว่ามันจะเปิดตัวตอนไหนอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันก็ดีด้วย คุณวางแผนตอนนี้คุณวางแผนอย่างเดียวคือเรื่องงาน คุณไม่ได้คิดอะไรเรื่องกังวลหรือเรื่องเงินเลย คุณคิดอย่างเดียวคืองานแล้วก็งาน มันจะค่อยๆเติบโตไปนะคะ อันนี้คือ ฝากบอกมานะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อ่า ขอให้คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณรักเพื่อนนะคะ ญาติพี่น้อง บริวารของคุณก็ตาม ขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิต สังสรรค์รื่นเริงสนุกสนานปล่อยวางนะคะ คุณเป็นคนที่กระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานมากๆ แต่อย่าใจร้อนนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใจร้อนอ่ะ หรือคุณวู่วาม งานเนี่ยมันจะเหนื่อยมากกว่าเดิม ถ้าคุณใจร้อน เพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นทุกๆอย่างนะคะ ฝากบอกอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวขอดูซิ รักตัวเองให้มากๆ ไม่ใช่แค่รักคนอื่นอย่างเดียว คือต้องรักตัวเองด้วย ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม มันจะเปลี่ยนไปแบบแค่ไหนก็ตาม ขอให้คุณน่ะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ ลบตัวเดี๋ยวนะ สภาพแวดล้อม มันจะเป็นแรงผลักดันให้กับคุณอะสามารถเอาชนะกับปัญหาทุกๆอย่างได้ อืม แล้วก็ จะทำอะไรคือรีบลงมือทำเพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณนะคะ คุณทำงานเพื่อคนอื่น อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนเหล่านั้นนะคะ แล้วก็บอกว่าแล้วคุณจะหลุดพ้นจากความมืดมิดโลกใบใหม่จะเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของคุณ เนี่ยใช้ใช้หลักการแค่ประมาณนี้ในการดำรงชีวิตคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะคะอยู่รอดปลอดภัยนะแล้วก็ มันมีเรื่องของการเริ่มต้นจริงๆคืออย่างที่นีน่าบอกคือเหมือนเห็นเป็นภาพว่าคุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างแล้วคุณก็รอว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่ ประสบความสำเร็จตอนไหน เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเป็นการเริ่มโปรเจกต์ของคุณอีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะแล้วก็จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ขอเพียงแค่คุณมีศรัทธาในพลังของท่านว่าท่านจะช่วยคุณปล่อยวางและก็สนุกไปกับชีวิตของตัวเองนะคะ ทำตามสัญชาตญาณนะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ปลดปล่อยความเชื่อของตัวเองความเชื่อมั่นในบางเรื่องบางอย่างหรือความคิดเดิมๆอุปทานเดิมๆปลดปล่อยมันไป นะคะมาดูในเรื่องของการไหว้นะคะว่าควรไหว้ยังไงนะคะให้ชีวิตราบรื่นนะคะหรือบางคนอาจจะขอพรในเรื่องอื่นๆเช่นการเงินการงานหรืออาจจะเป็นความรักหรือสุขภาพก็ได้นะคะแต่ว่าอย่าขอเกินตัวของเรานะ อืมถ้าบางคนก็คือ ไหว้ไป ไหว้แล้วบางคนไหว้แล้วคือได้ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่บางคนทำไมไหว้ไปแล้วทำไมยังไม่ได้สักทีอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราขอเกินบุญหรือขอเกินพลังของตัวเองหรือเปล่านะนะคะ พรที่ท่านให้น่ะท่านให้พรเกี่ยวกับเรื่องของงานและก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณหรืออาจจะหมายถึงคนที่คอยช่วยเหลือ support คุณในเรื่องของการทำงานให้งานมันก้าวไปได้แล้วก็ความใจเย็นคนธรรมะธรรมโมอะไรประมาณนี้ นะคะสนุกสนานรื่นเริงกับการใช้ชีวิตนะคะอันนี้คือสิ่งที่ที่ท่านให้พรคุณนะคะ อืม แล้วก็ขอเรื่องของการเงินด้วยให้เงินของคุณด้วยนะคุณจะมีโชคลาภเข้ามา แต่กว่าจะได้โชคลาภมาคุณจะต้องผ่านคำว่าอุปสรรคหรือผ่านคำว่าเจ้ากรรมนายเวรนะ คือเนี่ยมองแบบเจ้ากรรมนายเวร ของคุณน่ะเยอะหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวนะ เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะมีอยู่ห้าคนกับอีกหนึ่งดวงวิญญาณ เอ่อที่ที่เห็นนะคะ ที่ที่ทักที่สามารถทักเห็นได้ตอนนี้นะคะ ให้ไหว้กี่โมงไหว้ตอน สิบเก้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกา จะกี่วันก็ได้แต่ขอให้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาไหว้ในบ้านนั่นแหละนะคะ ไหว้ในบ้านหรือว่าถ้าใครที่มีติจูเอียะศาลพระภูมิเจ้าที่ก็คือไหว้ตรงหน้าของท่านเลยก็ได้นะคะของที่ต้องเตรียมไหว้นะคะธูปเจ็ดดอกเทียนสองเล่มแล้วก็ขอเป็นพวงมาลัยดาวเรืองหนึ่งพวงใหญ่ๆเลยนะแล้วก็เงินอีกสิบบาทนะคะ เอ่อ น้ำหนึ่งขวด นมหนึ่งกล่อง น้ำผลไม้นะคะ ก็ได้นะคะ ขนมหวานมงคลนะคะ ผลไม้มงคลนะคะ แต่เน้นขอเป็นดอกดาวเรืองกับเงินสิบบาทนะ ที่ที่เน้นมากๆนะคะ แล้วก็ มีในเรื่องของอะไรอีก เดี๋ยวนะคะ ข้าวสวยหนึ่งถุงนะคะ ข้าวสุกนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องประดับเช่นแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาเนี่ย ได้หมดเลย แต่ว่าเป็นของปลอมก็ได้นะ ไม่ต้องเอาของจริงนะคะ แล้วก็คุณก็ไหว้จุดธูปเทียนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอ่ยชื่อของคุณนะคะ แล้วก็บอกถึงเจ้าที่ที่คุณอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็สวดมนต์ให้กับท่าน สวดบทไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจ คุณชอบนะคะ สวดเสร็จเรียบร้อย คุณก็ยกบุญให้กับท่าน พอยกบุญเสร็จ ก็ค่อยขอพรท่าน ห้ามขอเกินตัวนะคะ ขอพรท่านเรียบร้อยแล้วก็คุณก็แค่รอนะคะ คือรอให้ธูปกระเทียนมันดับลงนะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ อาจจะทำภารกิจอย่างอื่นรอไปก่อนข้ามเวลา แล้วธูปเทียนดับเสร็จปุ๊บคุณก็ค่อยลาของถวายนะคะ ก็คือเสสังมังคลายาจามินะคะ พอลาเสร็จก็เอามากินมาใช้เองได้หมดเลย เงินเนี่ยคุณเอาไปทำบุญบริจาคได้นะคะ ไปหยอดตามตู้บริจาคได้นะ ส่วนเครื่องประดับคุณก็ ลาเสร็จคุณก็วนกลับมาใช้อีกในวันวันวันต่อไปได้อะไรประมาณนี้นะคะไหว้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคุณคุณจะได้พรตามที่ที่ท่านให้ตามนี้นะที่หน้าบอกไปเมื่อสักครู่ แต่อย่าลืมว่าคุณมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะ อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรขัดขวางในเรื่องของการไหว้ทำให้คุณอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ จะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสุจริตในหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตาม แค่คุณสุจริตแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ